หน้าที่เจ้าวาด บำรุงรักษาวัดจัดกิจการวัด และสาธารณสมบัติของวัดให้เป็นไปด้วยดี เนี่ย คำว่าบำรุงรักษาวัดแม่นหมดบริเวณวัด คนไหนมัน บ่ดีบ่งามคนไหนมันสกปรกคนไหนมันบ่เรียบร้อยเป็นหน้าที่ของเจ้าวาดทั้งหมดก็คือผู้ออกในเงินออกนั่น มีหน้าที่ดูแลเงินเจ้าของนั่นก่อน นะ นี่ ลูกกระเบียดเที่ยวเลื่อยอยู่ในวัดเนี่ยที่ดินทุกเม็ดเจ้าวาดมีหน้าที่ดูแลรักษาวัดตามกฎหมายเลยตามหน้าที่เลยจังว่าบำรุง คำว่าบำรุงรักษาหมายความว่า ก็คือทั้งรักษาพร้อมทั้งบำรุงพร้อม กกไม้มันเหี่ยวแล้วสองน้ำก็พ้นลงมาสิบอกว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าวาด เออมันเป็นอย่างนั้นนะคำว่าบำรุงเป็นว่า เช่นทั้งสั้นตัวนะบำรุงรักษาวัด จัดกิจการวัดหมายถึงว่าดูแลกิจการภายในวัดมีอย่างแน่มีงานปกครองงานศึกษา งานสาธารณูปการ งานที่ ภายในวัดซอยเหลือญาติโยมเห็นที่อย่างแน่ อยู่ในวัดเจ้าวาดมีหน้าที่หมด และสาธารณสมบัติของวัดให้เป็นไปด้วยดี สาธารณสมบัติของวัดมีอย่างแน่ แม้ว่าในศาลาการประเรียนโบสถ์วิหารกุฏิตั้งแต่หัวอ้อมวัดหมดนี่กกไม้ภายในวัดหมดนี่เป็นสาธารณสมบัติของวัดหมด นะ แม้แต่เงิน เงินทองของแก้วทั้งหลาย นะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยมมาเฮ็ดบุญ มาทอดกฐินมาทอดผ้าป่า นะ หรือมาทำบุญในวัด นอกจากที่พระเจ้า ถวายเป็นส่วนโตแล้ว การถวายส่วนโตเนี่ยตั้งหาก นะ ถวายส่วนโตเนี่ยตั้งหากแต่การถวายเป็นสมบัติของวัด คือเป็นของกลางเรียกว่าสาธารณสมบัติของวัด เงินส่วนนั้นจะต้องมีคณะกรรมการ นะ ต้องมีคณะกรรมการ เป็นผู้ฝากเงิน บ่ต่ำกว่าสามคน นะ สามในบรรดาสามคนน่ะมีไผแน่ หมายเลขหนึ่งก็คือเจ้าวาด ถ้าไปฝากเงินธนาคารเนี่ยถ้าผมมีชื่อเจ้าวาดแสดงว่าฝากเงินบ่ถูกต้องตามกฎหมาย ต้องมีเจ้าวาดเป็นเลขหนึ่ง แล้วเวลาจะเซ็นเบิกแต่ละครั้ง จะต้องมีลายเซ็นเจ้าอาวาสทุกครั้ง จึงจะเบิกได้ เวลาไปฝากกับธนาคารเนี่ยต้องเขียน ต้องเขียนไว้ให้ชัดเจนด้วยว่า ข้อตกลงกับทางธนาคารเนี่ยเขาจะบอกเลยว่า เงินวัดนี่เฮ็ดจังไหน นะก็คือ หนึ่งผู้ที่จะนำฝากก็คือเจ้าวาดสองก็คือคณะกรรมการอีกสองไม่ต่ำกว่าสองคนหรือสิสี่หาคนก็แล้วแต่แต่ว่าบ่ต่ำกว่าสองสามก็เจ้าวาด แล้วทีนี้บัญชีทุกเล่ม ที่นำฝาก จะต้องมีลายเซ็นเจ้าอาวาสมีลายชื่อเจ้าอาวาสทุกฉบับทุกบัญชีมันบัญชีธนาคาร แล้วก่อนจะเซ็นเบิกแต่ละครั้ง จะต้องมี สมมุติว่าเขาให้เบิกด้วยกัน เซ็นสามแม่นบอก ฝากสามแต่ว่าให้เซ็นได้สองในสาม ในสองในสามนั้นจะต้องมีรายชื่อเจ้าอาวาส ทุกครั้ง ที่เอาผู้ใดมาเซ็นรับก็ตามผู้ที่สอง จะต้องมีเจ้าอาวาสเซ็นสามเป็นอย่างนี้เป็นสั้น เพราะว่า กิจการภายในวัด เจ้าอาวาสต้องรู้จักนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องศาสนาสมบัติเรื่องเงิน ไปเบิกเงินแต่ละครั้งเนี่ยเจ้าอาวาสจะปฏิเสธว่า โอ้ยอาตมาบ่รู้จักอะไรว่าซั่นเพราะว่าถือว่าบกพร่องต่อหน้าที่ มีความผิดอีกด้วย เกิดไม่ผู้ใดไปร้องเรียนว่าอ้าวไปเบิกเงินออกมาเนี่ยเจ้าอาวาสมันรู้เรื่องได้ไงเนี่ย เจ้ากันเจ้าอาวาสปฏิเสธว่าอาตมาไม่รู้เรื่องเลยว่าซั่นเนี่ยเจ้าอาวาสนี่ถูกถอนเลย นะหมายถึงว่าปลดจากเจ้าอาวาส ปล่อยนั่นนี่แหละเจ้าอาวาสก็ต้องรู้จักหน้าที่เจ้าของมัน แล้วก็โยมก็ต้องรู้จักว่าเออการบริหารวัดเนี่ยการรักษาเงินวัดต้องเป็นจังซี่นะความหมาย เพราะว่าเจ้าอาวาสถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย หากมันมีอย่างเกิดขึ้นเกิดมีการฟ้องร้องร้องเรียนกันขึ้นเจ้าอาวาสรับเต็มๆเลยว่า รับเต็มๆเพราะในฐานะเป็นเจ้าพนักงาน สิว่าสิว่ารับรู้รับทราบรับอะไรในการเบิกจ่ายเงินต่างๆนี่เพราะฉะนั้นแต่ว่าอธิบายตรงนี้ให้เข้าใจนะทั้งเจ้าอาวาสทั้งทั้งญาติโยมนะต่อไปวิธีปฏิบัติกันนะ